สวัสดีครับหลังจาก เอฟ ซี ถามมานะครับว่าแนวทางของวันที่สิบนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ หลังจากงวดวันที่หกนะครับโอ้หกเจ็ดห้านะครับเรา งวดวันที่แปดนะครับโอ้เจ็ดห้านะครับเราก็ให้เจ็ดห้าแล้วก็สามตัวให้สี่หกห้านะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับมันออกสามแปดเจ็ดสามนะครับ ซึ่ง เราก็ให้ห้าเจ็ดนะครับแต่ตัวสามตัวนะครับปิดตัวเดียวนะครับคือเราให้ห้าเจ็ดแปดนะครับ มันออก หกเจ็ดห้านะครับปิดตัวเดียว นี่นะครับออกหกเจ็ดห้านะครับ ก็เสียดายนะครับไม่ได้สามตัวนะครับแต่ว่าถ้าใครตามนะครับสองตัวก็จะเป็นตัวกลับนะครับ งวดหกเจ็ดห้าแล้วก็วันที่แปดนะครับจากหกเจ็ดห้านะครับ ก็มาออกตัวเดิมนะครับเป็นสี่เจ็ดห้านะครับ สี่เจ็ดห้านะครับ เจ็ดห้าออกสี่เจ็ดห้านะครับนี่นะครับเราให้เจ็ดห้าไปนะครับ แล้วก็สามตัวเราให้ อ่า สี่หกห้านะครับซึ่ง ก็ผิดไปตัวเดียวนะครับ ออกสี่เจ็ดห้านะครับเฉียดไปนิดเดียวนะครับ ครับ สำหรับแนวทางวันที่สิบนะครับที่กำลังจะออกนะครับก็จะเป็นแถวบนนะครับก็จะเป็นสี่สามสองหนึ่งนะครับ ตัวล่างก็จะเป็นห้าสี่สามสองนะครับ สามตัวก็จะเป็นหกสามสองนะครับ กับสามสองหกนี่ตัวเดียวกันนะครับแล้วก็ห้าหกสามแล้วก็สี่สามสองนะครับ ตัวนี้นะครับสามตัวส่วนสองตัวนะครับก็จะเป็นสี่ห้า สี่สาม สี่สี่สี่สองนะครับ แล้วก็ แถวสองนะครับสามห้าสามสี่ สามสามสามสองนะครับแล้วก็สองห้าสองสี่สองสามสองสองนะครับ ก็ ลองเสี่ยงกันดูนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ